สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ Memory ช่องAlinco รุ่น DJ-VX20 นะครับ อันดับแรกเลยนะครับคือผมได้โจทย์จากลูกค้ามาว่า วิทยุเนี่ยมันมี 160 ช่องนะครับแต่ว่าเขาเองเนี่ยมีช่องใช้งานหลายแผนกเขาอยากให้ช่องเนี่ยมันเรียงกันผมก็เลยบอกว่าถ้าเราต้องการให้ช่องเรียงกันเนี่ยเราก็ Memory ช่องไปนะครับจาก 160 เนี่ยก็เป็น 161 62 63 64 65 แล้วแต่ว่าคุณจะมีกี่แผนกมีกี่ช่องนะครับแต่ข้อดีในการที่เรา Memory ช่องนะครับให้มาเรียงกันเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมานั่งจดจำครับว่าแผนกไหนใช้ช่องอะไร ถ้าช่องใช้งานที่มันอยู่ห่างกันหลายๆช่องยกตัวอย่างเช่นแผนกช่างคุณอยู่ช่อง 50 นะครับ ส่วนของรปภ.คุณอยู่ช่อง 80 Factory คุณอยู่ช่อง 160เนี่ยคุณก็ต้องมานั่งจำใช่ไหมครับว่าใครอยู่ช่องไหนแต่ถ้าเรา Memory ให้มันใกล้ๆกันแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ วิธีการ หมุนปุ่ม Dial ช่องที่มันใกล้เคียงกันอย่างนี้ได้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นช่องที่ผม Memory ไว้นะครับคือ 160 ช่องเนี่ยผมใช้ว่าเป็น Center นะครับ ช่อง 161 เป็น Fax นะครับ 162 เป็น Engineer 1 163 Engineer 2 3 4 นะครับแล้วก็ 165 เป็น Security ทีนี้ วิธีที่เราจะตั้งค่ามันเราจะต้องทำไงบ้างก่อนอื่นเลยนะครับอันดับแรก ให้ลูกค้านะครับปิดเครื่องก่อนเราไปเลือกโหมด นะครับปิดเครื่องนะครับกดปุ่ม Side Key 2 ที่อยู่ด้านข้างนะครับกดปุ่มนี้ค้างไว้ นะครับไม่ต้องปล่อยนะแล้วก็เปิดเครื่องก็ยังค้างอยู่ จนหน้าจอมันแสดงคำว่า DSP นะครับแล้วเราหมุน Dial ด้านบนตรงนี้ครับ เราเลือกเป็น name ก็คือชื่อที่เราจะตั้งมันนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม ฟังก์ชันเพื่อเป็นการยืนยันกด ESC ออกนะครับ เรียบร้อยตอนนี้เราก็เข้าสู่ ช่องใช้งานปกติ เวลาที่เราจะ memory มันนะครับผมก็ให้เรากดปุ่มตรงนี้ครับ V/M ก็คือ VFO นี่แหละครับ กดแล้วเราก็เลือกความถี่ที่เราต้องการนะครับ ว่าเราจะใช้ความถี่อะไร ในที่นี้ผมจะลองยกตัวอย่างขึ้นมาสักช่องหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะเลือกเป็นความถี่ 2449125 นะครับ แล้วก็ Memory ไว้ที่ช่อง 166 นะครับกดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ตามด้วยดอกจัน นะครับจากนั้นให้เราหมุน ปุ่ม Dial เพื่อเลือกช่องมุมขวานะครับด้านล่างมุมขวาจะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับว่าเราจะ Memory ที่ช่องอะไรนะครับ ในที่นี้ผมจะ Memory ที่ช่อง 166 เลข 166 กระพริบกดปุ่มฟังก์ชันเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ เท่านี้ครับเราก็จะ Memory ได้แล้ว
100
แต่ ถ้าเราอยากได้ชื่อช่องด้วยนะครับก็จะต้องเข้าไปอีก 1 ฟังก์ชันก็คือกด เลือกช่องที่เรา memory ไว้ก่อน อย่างเช่น 166 นะครับ กดปุ่มฟังก์ชัน นะครับ ตามด้วยเลข 8 จากนั้นหมุน จากนั้นนะครับ โทษทีนะฮะ กดปุ่ม down ลงมานะครับ มาหาคำว่า นี่ครับ มาหาคำว่า channel name นะครับ แล้วก็หมุน dial เพื่อเลือก สัญลักษณ์ที่คุณจะใช้เป็นตัวย่อของช่องนั้นๆ ในที่นี้ผมขอใช้เป็นช่อง C แล้วกันนะครับ แล้วผมก็กดปุ่มฟังก์ชันเพื่อเป็นการยืนยัน ในช่อง C แล้วกด ESC ออก เห็นไหมครับ ช่อง 166 คุณก็จะเป็น ตัวย่อว่า C แล้วนะครับ